มันเพื่อติดตั้งหมดเลย
เงียบ
โอ้ยธรรมดาไม่ดูหรอก
เออธรรมดาไม่เอา
ใบส้มไม่ดูด้วย
ไม่ดู หรือเวลา
ใบส้มเหรอ
ส้มไม่ดู
ไม่เลือกแนวเลยอะ
อากด
อ้าว
เราเล่นกันสองคนได้แหละอามไป
โอ้ยมือไม่ดีเลย
อย่ามา
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันลุ้นอะไรของเขา
อ่ะอ่ะ
เอาแสงมืดเลยลูก แสงมืดเลย
เฮ้ย
แสงมันขึ้นเว้ย
เออตื่นเต้น
สีดาวโอ้
ลิ้น
ไฟ
ไฟ
ใช้งานไม่ได้ด้วย
แล้วมองหน้าพี่ปิ่น
ปิดปิด
ไอ้สัส
อ่ะ
เฮ้ยมันไม่ผ่าสองใบติดหรอกเออมองว่าพ่อ
สามใบติดมันก็ยังมีแล้วนะ
แสงมืดไปสิลูก เอาแสงมืดดีกว่า อันนี้ธรรมดา
อ่ะ
แสงมืดมีกี่ใบ
อันนี้เพิ่งโอ้ย รีบเหลือเกินอ่ะ
มือมันลั่นเลย
นี่อันนี้อ่ะ
เอานิ่งสนิทเฮ้ยไม่เอาหวยหวย
กินมืด
เปิดไปลูก
ผมอย่าบัง
โอ้ยโห
เปิดเลย
กดเลยกดเลย เออเงียบ
ทำไมไม่มีแสงเลยอ่ะ
ตัวอะไร
อินโฟโนแสง
เอาใหม่ใหม่ลูก
เอานี้เอานี้
โอ้ยน่าสงสาร
หันไปปอบพี่น็อตนิดหน่อยอย่าร้องไห้ เอา
พี่นั่นบอกกูส่งมึงไปบ้านพาสัตว์
ยัง เอานี้มีสองอัน
ไปเลย
กด
เก็บมาตั้งนาน
เออ
สคริปต์มึงอย่าลีลาดิ
เอากดกดกดนี้
ตื่นเต้นทุกใบ
กลับมานี่เอา
เอาผ่าบ้างสิลูก
เอานี้
300อยู่มันน้อย
อ่ะ
ไม่มีอะไรสักอย่าง
นี่แอบเปิดเงียบ
เออ เอากด
กดเลย
เออเงียบ
เงียบเว้ย
มือมันสั่น
ไป Legend ดีกว่าไปลูกไปอันนี้มันไม่งามแล้วลูกเออไป
อะดอกอะดอก
ให้มันให้กด Legend ให้มันผ่าให้มันลุ้นหน่อยไปอ่ะ
ไป กดดิ
กดเลย
เฮียผ่าด้วย
ห้าดาวสี่ดาว
หลิงหลิง
โอ้ยลงโอ้
ไม่หนักมันตีแล้วเนี่ย
ไม่น่าไปด่าพี่เดชเลยเยอะเลย
เอานี่
โอ้ย
เอ้ยไม่เอาไม่เอาเอานี่
ๆไม่งั้นพ่อรู้มันชัด
สองสาม
มาตัวเดียวเลย
เลื่อนเลื่อนไปหน่อย
สวดก่อนสวดสวดก่อน
สวดก่อนเออ
สวดก่อนสาธุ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 เพียงเอาไป
อ่ะกดเงียบเฮ้ย
ต้องมีสาวด้วยนะ
ด้วย
อ่ะ
ส้มกี่ใบนะ
24นะพี่
ไม่ผ่าน
ผ่าใบเดียวเองพี่เมื่อกี้น้องกด Legend
อยู่แนวอะไรตอนเนี้ย
ไม่รู้ไม่ได้เลือกแนวเลย
เอากด
กดเลย
เป็นแนวไหมเพราะว่าไม่
กินมืดมากินมืด
เปลี่ยนแนวหน่อยเข้าไปสี่ห้า
เปลี่ยนแนวหน่อยเปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนวให้น้องหน่อย
เปลี่ยนแนว
แนวนี้ไม่ผ่าน
กดมานาไม่พอ
มันยังไม่ได้กินมืดเหรอ
จ๋า
ไหนอะแท่น
เนี่ย
แท่นอยู่ไหนวะน็อต
ข้างล่าง
เอาเลยลูกเอาให้ลุ้นๆหน่อย
นะ
เอา
หนึ่งสองสาม
เออเงียบสนิท
เอาส้มให้หมดไปเลย
หมดแล้ว
ไม่ได้อาดาวตกหัวพ่อ
อันนี้
เอาส้มให้หมดเลย
โอ้ยเฮ้ยส้มกี่ใบแล้วเนี่ยไม่ผ่าเลย
อ่ะกด
เงียบกิ๊บ
อ่ะกด
โอ้
ดีมาก
เปลี่ยนนิ้วบ้างดิเปลี่ยนนิ้วเอามือนี้มั่ง
เอาลิ้นแตะได้ลูก
เอามือนี้เอามือนี้มาเออ
เออเหมือนกันเลยเจียวกดไหมเจียวกดไหม
เจียว
อ่ะกดมาสิ
โอ้โหดวงดีเลยน็อตเอ้ย
นิ่งกินมอนก่อน
เออขึ้นม่อนแล้ว
ไม่คือว่า Legend เดี๋ยว5ดาวลงมา ลงมันมาตลอด
เหนื่อยเหนื่อย
ทำใจไหมลูก
ขึ้น
ไม่ต้องโหเลยไม่เห็นจะผ่านเลยต้องมาทำหน้าเป็นเล่น
เหลือส้มพี่ไปแล้ว
10 8 9ประมาณนั้น
9ใบนี้ผ่ายังวะ
ผ่าหวยลงมีพี่ตัวเดียวเฮ้ยลิ้นไฟ
ไม่มีอะไรเลย
มีความสุขมากใช่ไหมเนี่ยมีความสุขมากใช่ไหมเนี่ย
อย่านี่อันนี้ แสนรู้แสนรู้อ่ะ
7ใบเหลือ7ใบ
เออรัวไป
เฮ้ย
เว้ย
สี่
เด็ดน้ำเหรอ
เดทอะไรย้ำเฮ้ย มาทำไม
นอกจากลิ้นยังมาเด็ดยังมา
มันมองก๊อกมันมองไว้มองตองไว้ ด่าพ่อกูทำไม
พี่ขอโทษพี่ขอโทษ
กดเพลินเลยเนาะ
มันไหม
กด
มันมาก
ได้แต่ธาตุน้ำเนาะ มียั้งด้วยเมื่อกี้มียั้ง
สูตรไหนวะ
สกอร์ส้มมันวอร์มเครื่อง
เคยเปิดได้อ่ะเนี่ย ผมได้เคยเปิดไหม
โอ้ยไม่มีอะไรเลย
ไอ้มันเปิดจริงทุกงานเลย
ทำไมไม่บอกก่อนหน้านี้
ไอ้นั่นน่ะ
เอาแล้วลูกหมดแล้วทีนี้ของจริงแล้วลูก
สกอร์ลมเลยเหรอ
เอาของกากาไปก่อน
เอาไหนเอาไหนจะเอาไหน นี่ปีนโตแล้วเนี่ยดูท่า
เอาจริงเอาตังค์แล้วนี่
มองไม่เห็นแล้วนะ
เอาพี่ต่อนะ
เอาอันไหน
เอา Legend หรือแสงมืดก่อนดีครับ
เอาอันนี้ เอาไฟก่อน
ไฟมวยก่อนอ่ะ
กดนี่กดเปิด
เออนั่นแหละ
เฮ้ยไฟผ่าเว้ย
เอาไป
มวยเอาแซ่
แปลด้วยค่ะ
ไม่ใช่
ยัง
เอาละอ่ะเอาเลยอ่ะดีเจกับแสงมืดมึงเอาไว้
เอาไหนเลือก
พี่ๆครับ ขอคนละทีคนละใบสักทีนะ
พออ่ะหยุดมาก
เจิมเจิมเจิมหน่อยครับ
มาขอก่อน
อ่ะตบมือสู้สู้ fighting fighting fighting
โอ้โหมีแสง
เฮ้ย
เอาเลยพี่อยากทำอะไรทำเลยพี่
ครับหนึ่ง
หมูนี่เปิด5 ดาวบ่อยนะเว้ย
เอาหัวมาหน่อยเอาหัวมาหน่อยเออยืน
มีสูตรมีสูตร
ยืนตรง
คลัง
นวด
คลังต้องไปดูในคลัง
จะฟูไฟ
สี่ดาวไหมพี่
มันจะโจโจโอริออน
นี่หมูโจโจ้
เรนโบว์ได้พี่อะไรกันได้แล้วแต่
ล็อกไว้
แล้วสี่ดาว
สี่ดาวพี่
แดกตัวไหนได้
เรียกมา
โอ้เจ็บ
เปิดแสงหน่อยก็ได้
หนักเลยวะ
แดงนะ
มาแล้วสูตรหมู
เฮ้ยส่วนนี้แหละที่ได้อะไรครับ ที่ได้อะไรครับ
สาธุเร็วสาธุอาสาธุอาธุสาธุอาธุ
เอาเว้ยเอาเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร ยัง
ใจเย็นเสียงเบาๆเดี๋ยวมาตื่น
เราต้องหามุมด้วย
นี่ของจริง
ไอ้เหี้ยโอ้โห
สูตรชาเบตมาอะไรก็ได้พี่ เฮ้ยไปทิ้งฝา
เฮ้ยนี่หมูด้วย
หัวเราะเร็วหัวเราะ
เอาพี่ใครก็ได้ใครอยากเปิดเปิดเลยพี่
เอาใครต่อ
มาขอ
ก่อนแสง
เอาเลยพี่เอาเลย
ตัวจริงต้องเอาเวกมา
อันนี้เอาหัวมา
แน่นอนจริงไม่ถามยังเอาเวกมาให้
สคริปต์แบบทิ้งช่วงนานมากอ่ะโอ้โห
15 ใบมันจะผ่านไป
เออยืนเฉย
มันไม่มามันก็
ไออัพกินมอน
ช่องมันเท่าไหร่อะโอ้เยอะ
ไอขึ้น6 ดาวเปิดแม่งต่อ
ๆถ้าเกิดหัวลูกเขาฟาดโต๊ะได้จะทำไง
มันเป็น
อยู่เฉย
พี่ยังไม่มาไอสัตว์ไม่มา มาแล้วให้อะไรอ่ะ
เอาเลยพี่แล้วแต่พี่
ให้ต้มได้หมดมีตายแล้ว
Legend พี่ Legend
แวม
แวม
อย่างไฟ
นึกว่าเปิดแสงมืดแล้วเนี่ย ตาย
อ่ะพี่คนต่อไปครับเอาเลยครับพี่ตามสบาย
เอามา
คิดว่าเป็นไอดีตัวเอง
ตองไป
เอาเลยพี่เอาเลย เปิดไปหมดแล้วเหรอ
ยังเลย
Legend เหลือ
ปิดเอาดิ
เหลือ Legend กับแสงมืด
เลยเดี๋ยวกูปิดท้ายให้เดี๋ยวกูปิดให้
เลือกเอาเลยพี่ตามสบาย
เปิดแสงมืดต่อนะ Legend สลับกัน
แสงมืดเดียวมันมือดิ เอ้ยตัวนี้ดีนะ Legend จะดีไหมเนี่ย ได้ป่ะ Legend ได้ป่ะ
ได้พี่มันเหลือกี่ใบพี่
เออเหลือเยอะ
เหลือ12ใบ อย่างละ12ใช่ปะ
ลั่น
โอ้ยพอละ
สี่ดาว
พอแล้วไม่เปิดแล้ว
พอแล้วลง
เฮ้ยทำไมห้าดาว
แต่มันก็มีปีกนะเนาะ
เออก็ไม่ปีก
มีปีก
เฮ้ยตัวนี้ดีเนี่ยเพิ่งหวดบ้านแพนด้ามาเนี่ย
เฮ้ยผมยังไม่มีพี่ ผมยังไม่มีผมยังไม่มี
อันนี้คือปลอบใจหรืออะไร
อ่ะใครพี่เอาเลยเอาเลยพี่เอาเลยเอาเลย
มันคือไอ้ห้าดาว
เอาเลย
เนี่ยพี่เอาพี่ที่
แพนด้าลม จัดมา จุดเดียวกัน
10 ใบ10 ใบนี่ยังไม่ผ่าน
ชอบเล่นแบบอ่ะ
เฮ้ย
ได้แล้วเฮ้ยอยากได้ว่ะภูไฟเยอะ
คุณน้ำ
กูลมกูลม
เออภูลม
ดีด้วย
ขาดภูไฟอ่ะ
ตอนนี้เขาเก็บไม่เก็บไม่
อ่ะใครครับใครครับ
พี่เหิมพี่เหิม
นี่มาแล้ว
คิวเอง
จะได้ตัวจังไรไหมเนี่ย โทษครับพี่โทษครับพี่
ขาวคอขาว
มา
เฮ้ยพา
มา
สี่ดาว
อะไรอ่ะอันดินไฟ
เรื่องแล้วกระดาษทิชชู่ให้น้องหน่อย
เริ่มมือสั่นแล้วเนี่ยพี่โอ้โห
ไม่ร้องนะ
เอ้ยเหมือนไม่ได้จริงๆเหรอเนี่ย
เออ
อยู่ที่ไอดีหรือว่าอะไรวะเนี่ย
เคยได้
โดนบั๊ก
ร้องไม่ร้อง
ผมยังไม่เคยได้เลยนะพี่จริง
แม่งไปไม่เอา
ได้
เออย้ายเออ
ได้สามตัว
ๆใช่พี่ โอ้
แล้วไอดีนู้นอะไอดีนอตตี้ไอดีแรกอะได้ฟินิกไฟด้วยพี่
ได้ฟินิกไฟได้
แต่ละไอ
ไฟฟินิกไฟปะ
ใช่ไหน
สี่ดาว
ผัดน้
มาขอหนึ่งสกอร์กลับแล้ว
ตัวนี้ดีเดใช้อยู่ ทำได้
ำเจิมหน่อยเจิมหน่อยก่อนกลับครับ
สาธุ
สาธุ
จะเปิดไม่กล้าเปิด
เอาเลยพี่ตามสบายอะไรก็ได้พี่
เอาแต่จริงเลยพูดจริงเลย
มอนเต็ม
มันเต็มแล้วเหรอพี่ยัดใส่คลังมาเลย
จะอะไรก็ได้ใช่ไหม
เผื่อไม่เปิดอ่ะนี่ป่ะ
จะยัดก่อนไหม
ยัดใส่คลังก็ได้พี่คลัง
คลังเหรอคลัง
คลังอยู่ขวาง
สี่ใบเติมแต่เว้ย20
จัดมากซะกูงงเลย
โหเล่นร้อย
ได้กี่ตัวแล้วเปิดไว้กี่ตัว
ดีนะไม่ออก
ส้ม24
หวยน้ำตัวเดียวอยากได้หวยน้ำเดี๋ยวจะอยากปั้น
ใส่เลยพี่อะไรก็ได้
ไม่เดี๋ยวให้เขาไปเองนี่ของเขาเองไง
คิดในแง่ดีนะได้มอนทำหกดาว
มันทำของเราเนี่ย
ปลอบใจตัวเองสัก
มันดีกว่า
ครับ
เอาเลยนะ
ครับผม
ได้ยัง
พร้อมเสมอ
สาม
ส้มหมดใช่ปะ
ครับก็หมดแล้ว
ต้องมามันต้องมาแล้วแหละไปขนาดเนี้ย
เฮ้ยทำไมเปิดไฟมืดของ โอ้ยเสียดายโอ้ย
มาแล้วใบนี้แหละ
ห้าดาว
สี
ฟักทอง
ไปเริ่มแอนขอเปิดบ้าง
อ่ะแอนมาแอน107แอนพาบ่อย
แอนเอาหัวนมปวดเลยลูก มาแน่นอน
โฟกัสก่อน
ไหนหน้าไหนก็ได้แหละมั้ง
ไม่โฟกัสที่หัวนม
อ๋อ
ไม่ได้ให้โฟกัสนี่นะโฟกัสดม
เต็มแล้ว
เต็มไปแล้วพี่ ยัดไปให้หมดเลยพี่
ดูเครียดอ่ะนะ
ยัดไปเลยไม่ต้องเลือกอะไร
ระวังเดินดี
ช่อง100 250พี่เหิมคือลายต่อไป หญิงด้วยเลย แวมเหรอแวมไฟมาอีกแล้ว
กลับมานะ
เดี๋ยวผมไปส่ง
ขับดีๆเด้อ
เดี๋ยวผมไปส่งกัน
แอนแอนเดี๋ยว หัวช้า
หญิงเปิดดิ
เอามาเลย
ใครก็ได้เอา
เหลือกี่ใบเหลือ6ใบ
เรียกแม่เร็วได้กินนม
เนอ
กลับแล้วนะคะ
พี่มันคือสูตรอะไรวะ ไม่เคยรู้มาก่อน
เข้าแล้วออกเข้าแล้วออกเข้าแล้วออก
เปล่าเปล่าลงดันรอบหนึ่ง
โอ้พี่
พี่หมูเดี๋ยวพี่หมูจ๋า
จ้าบายโอ้
ที่ร้านนะ
โอเคโอเค ถือกาแฟมาแก้วหนึ่ง ตอบกันดีๆบาย
น้องสวัสดีครับ
ไปมึงบ๊ายบาย
เจ๊จ้า
ไปไหนไปไหนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
ชื่อช้าจังเว้ย
ไปด้วย
ออกไปเลย
จะไปไหนพากลับบ้านเลยนะ
เอาแล้ว
เฮ้ยเด็กลูกมึง
เออทำไมแพ้วะ
มีเก็บ quest ด้วยครับ สูตรไหนเนี่ย
มาทุกสูตรแล้วเนี่ย
ไม่ค่ะ
อินเฟลเกิดกูไปไปพ่อก่อน
ไม่ใส่มือหลายใบไม่ผ่าน
นั่นดิ
น็อตไอดีน็อตเปลี่ยนเถอะ
เปลี่ยนมาสองรอบแล้วพี่
โอ้ยบูฟแสงมียัง
บูแสงมีแล้วพี่
โอ้
เอา
บูแสงบูมืดมีแล้ว
ของมึงก็มีแล้วด้วย
ขอ5 ดาว
ดีเจนก็เหลือแค่6ใบเองเหรอสูตรอะไรดีวะเนี่ย
ซัดเป็น10เลยเหรอเนี่ย
หมดอย่างรวดเร็วตอนเก็บที่เก็บยังไง
สูตรแล้วแดก5 ดาว
แดกมอน
แดกตัว5 ดาว
โอ้ยมึงก็เอาเบรกมาช้ำใจกูจริงมอน1ดาว2ดาวอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้พี่ไม่ได้
เจอกันเจอกัน
ไปด้วยแล้ว
มามันนี่ไปไหน
มึงก็ดึงลงอีนี่อ่อยก็เด็ก
ไม่ต้องซีดไม่ต้องซีด
เราไม่ไปเรากินขนมกันดีกว่า
นี่มาแล้ว
แล้ว
สูตรเด็ดครับ
มาแล้ว come to us มาแล้ว
พิมพ์เหรอขอเหรอขอดื้อๆเหรอ
ขอดื้อๆเลย
เฮ้ยตอนเคยได้ตัวแรกอ่ะไอ้ตัวแรก
ไฟมันสะท้อนหน้าจอ
พิมพ์ขอเนี่ยแม่งมา
โอ้ใครจะเอา
ตัวอะไรอะมองไม่เห็น
เอาเลยเลยพี่
ตัวอะไรพี่มันเต่าน้ำ
เต่าน้ำมีแล้ว
สี่ดาว
โอ้ยบอมไฟ
บอมไฟ
ดีแล้วไม่เอาเลยอีก
โอเคมา
นี่จะหมดเลยเนี่ยเร็วจังวะโอ้ยน้ำตาคอ
เอาสกอร์ส้มก่อนนะ
ขอแสงมืดไปรีเจนไปนะ
ทำไมแสงมืดไม่ผ่านเลย20 ใบ
ในคำถามที่ตอบยาก
เราหา
สี่แล้วเหรอทำไมมันมา
เล
ทำไมมันเหนื่อยเปิดได้หมดเลยยังนี่ยังไม่เคยได้5 ดาวจากรีเจนเลย
ดีบินมา
เอาเลยใช่ไหม
ขอหมวยขอหมวยขอหมวยหมวยน้ำตัวเดียว
อะไรหวยลงเหรอ
หมวยลมมีแล้ว
เปิดไปก่อนขอไปเยี่ยวก่อน ขอไปเยี่ยวกับดูบุหรี่ทำใจก่อน
เดี๋ยวเท่าไหร่ละ
เนี่ย5 ดาวแน่นอน
โอ้เสร็จเลย
ซามูล
อะไรของมันขนาดนั้น
ใบเดียวไอ้เบิร์ดยังเอาเลย
ปิดท้ายเลย
หมดแล้วเหรอ
น็อตไป
ขอใบหนึ่ง
นี่ไงมันเหลือ2 ใบแล้วก็แสงมืด
แสงมืดนี่ไม่ผ่านเลยเหรอ
เฮ้ยทำไมรวนงั้นเลยเฮ้ย แสงมืดไม่ผ่านเลยอะ
ผ่าตักแสงไปเลย
โอ้ยวูฟ
เขาจับได้ไม่มา
อ่ะน็อตไปสุดท้าย
โอ้โห
พี่มานิ่งเลยวะ
บ้า
มาแต่แบบปุ๊บแสง
สามแสงมืดสามส้มสีขาวไปไหน
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ยไม่ผ่านเลยเหรอ
107ดีกว่า
ร้อยครับจุดจบ
ไปนู่นตรงนี้ไม่ได้จบครับ
จุดจบของผมแล้ว
ก็10 ใบไม่ผ่านเลยวะ เฮ้ยมาแล้วเว้ย เด็กเท่เป็นทอมไม่ใช่วะข้าวฝั่งน้ำผมแม่งเต็มคลังเลย
น้ำเหมือนกันพี่
อย่าว่าพี่นะ
ตาจะไหลแล้วนะ
เฮ้ย ไม่ล่าเลย
ดีใจด้วย
ใบหนึ่ง
เลยใบหนึ่งเปิดเลย
ใครอยู่แนวนี้บ้างเนี่ย
เปิดเลย
ใคร
เปิดเลยน็อตเปิดเลยใบสุดท้ายกดเลยกดเอง
ขอในแนวกิวมันให้
กดเอง
ฮะ
เปิดเอง
ผมเหรอ
เออ
เยอะ
ยังเมื่อกี้ปีกมันมาได้ไงวะ
อันนี้ก็ปีกเหมือนกัน
หมดแล้วใช่ไหมพี่หมดแล้ว
เฮ้ยอย่างน้อยก็ได้ตัวนึงไม่ร้องไห้แล้ว
โอ้ย
ขาสั่นเลย
เกือบตายแล้ว
หน้ากับเสีย
เวลาลงครับ
โอ้ยทำดีๆอะ skill สอง
ได้
น็อตน็อตมาเว้ย
ถามว่ากี่ใบ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กรี๊ดนะมึงไอ้หญิงโดนกี่ดอกวันเนี้ย
Legend 15ใบ
จัดให้3 ดอกเลยไหมนะ ไหนวะ